เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา จะกดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบายพิมพลิม ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ เปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวของเรา ให้มีความรู้สึกว่า สบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในคนสัตว์สิ่งของนะจ๊ะ ธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ในช่วงที่ เราจะได้หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราเนี่ยหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเรานะจ๊ะ ที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่น ของตัวเราเนี่ย แล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านเห็นภัยในวัฏสงสารแล้ว ท่านก็เกิดความเบื่อหน่าย ในการเวียนว่ายตายเกิด ท่านอยากจะหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด ท่านก็ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ หยุดนิ่งอย่างเดียว โดยไม่ได้ทำอะไร ที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ นิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านได้เป็น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย หยุดนิ่งอย่างเดียวตรงเนี้ย พอถูกส่วนใจก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มี ดวงธรรมดวงแรก เป็นความบริสุทธิ์ในเบื้องต้น ลอยขึ้นมา จากฐานที่6ในระดับสะดือ ลอยขึ้นมา อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นดวงธรรมกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ใส เหมือนกับเพชร ใส เกินความใสใดๆในโลก สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่กำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน ดวงธรรมนี้ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นความบริสุทธิ์แรก ของใจที่หยุดนิ่ง ธรรมดวงนี้จึงปรากฏ เป็นดวงใสๆ และใจท่านก็หยุดนิ่งอยู่ในกลางธรรมดวงนี้ ที่มาพร้อมกับความสุข อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย ความบริสุทธิ์ ความสว่าง ใจท่านก็นิ่งเข้ากลางไปเรื่อยๆ แล้วก็เห็นไปตามลำดับ ตั้งแต่ในกลางดวงปฐมมรรค ก็เข้าถึงดวงศีล เป็นดวงกลมใส เหมือนกันนะจ๊ะแต่บริสุทธิ์กว่าใสกว่า ในกลางดวงศีลท่านก็เข้าถึงดวงสมาธิ ในกลางดวงสมาธิ ท่านก็เข้าถึงดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญาท่านก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ในกลางดวงวิมุตติท่านก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ เป็นดวงใสๆเหมือนกัน แต่ว่า ต่างที่ความบริสุทธิ์ ความสว่างที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น หนึ่งชุดมี6ดวง เป็นเครื่องกลั่นใจ ของเราให้ใสของท่านให้ใสบริสุทธิ์ จนกระทั่งเขาถึงกายภายในเห็นกายในกายไปตามลำดับ เห็น กายมนุษย์ละเอียดอยู่ในกลางโดยมุตติญาณทัศนะ นั่ง ขัดสมาธิทำสมาธิ อยู่บนแผ่นชาน ใสๆกลมแบน หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของท่านนั่นแหละ ท่านก็เห็นไปตามลำดับ ในกลางกายมนุษย์ละเอียด ก็มี กายทิพย์ หยาบละเอียดซ้อนกันอยู่ ในกลางกายทิพย์ก็มีกายรูปพรหม ที่มีเครื่องประดับแตกต่างจากกายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายรูปพรหมหยาบละเอียดก็มีกายอรูปพรหม หยาบละเอียด ในอริยบทเดียวกันทั้งหมด ในกลางกายรูปพรหม หยาบละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมโคตภู หยาบละเอียด เกศดอกบัวตูมใส เกินความใสใดๆในโลก ใสยิ่งกว่าเพชร หน้าตักหย่อนกว่า5 วานิดหน่อย ในกลางกายธรรมโคตภูหยาบละเอียด ก็เข้าถึง กายธรรมพระโสดาบัน หน้าตัก5 วา สูง5 วา ในกลางกายธรรมพระโสดาบันก็เข้าถึงกายธรรมพระสกทาคามี เกตโพตูเหมือนกันหน้าตัก10 วาสูง10 วา ในกลางกายธรรมพระสกทาคามีก็เข้าถึงกายธรรม พระอนาคามี เกตโพตูเหมือนกัน หน้าตัก15 วาสูง15 วา ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ หยาบละเอียดหน้าตัก20 วาสูง20 วา เกตดอกบัวตูมเหมือนกัน ทั้งหมดมี18กายที่ซ้อนๆกันอยู่ กายที่ใหญ่ กว่าจะซ้อนอยู่ในกายที่เล็ก ลงมา ก็กายใหญ่ซ้อนกายเล็กได้เพราะว่า ละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า จะเป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้แหละ จะเห็นกายในกาย จนกระทั่งถึงกายสุดท้าย กายตามอรหัตผลกายตามอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เข้าสู่อายตนะนิพพาน ภายใน ที่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน เมื่อท่านได้เข้าถึงอย่างนี้แล้วบรรลุแล้ว ท่านก็มองเห็นว่ามนุษย์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย ก็มีเช่นเดียวกับพระองค์ เพราะฉะนั้นท่านก็ มาบรรลุธรรมแล้วก็ได้ เทศนาสั่งสอน จนกระทั่งมีผู้ที่ได้บรรลุตามท่านมากมาย เพราะฉะนั้น เรา ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธ มีบุญมากที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ อยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา จะต้อง เดินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการปฏิบัติธรรม ดังกล่าวนี้แหละ หยุดนิ่งอยู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ หยุดนิ่งเลยไป มรรคผลนิพพานก็อยู่ภายในตัวของเรานี่แหละ ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น ท่านดับทุกข์ได้เราก็จะดับทุกข์ได้ ไปตามกำลังแห่งบารมีของเรา เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานนี้จึงไม่พ้น กาลสมัย เพราะว่าอยู่ในตัวของเรานี่แหละ เมื่อเราเกิดมาเป็นชาวพุทธอย่างนี้มีบุญในระดับหนึ่งแล้ว ก็ต้องมีวาสนาในการปฏิบัติ ให้เข้าถึง กายในกายดังกล่าวโดยเฉพาะ กายธรรม ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่ แท้จริงของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึก ที่กายธรรมนี้เป็นที่พึ่งที่ระลึก เพราะว่าเป็นกายที่พ้นจาก ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กายนี้เป็นนิจจังเป็นสุขังเป็นอัตตา เป็นกายที่เป็นอิสระเป็นตัวของตัวเอง คงที่ และก็มีแต่ความสุขล้วนๆที่ไม่มีทุกข์เจือปนเลย คงที่เป็นนิรันดร กายนี้แหละเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา ที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะให้ลูกทุกคน รักษากายวาจาใจของเรานะให้มันใสๆ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ใจจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ การระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ตรึกไปทางกลางกายเนี่ย นึกถึงพุทธปฏิมากร พุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพกราบไหว้บูชา น้อมไว้ที่กลางกาย ตรงฐานที่7หรือจะไม่ง่ายอยู่ในบริเวณกลางท้องของเรา ให้ท่านนั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้เราค่อยๆนึกเบาๆสบายๆใจเย็นๆค่อยๆนึกถึงองค์พระใสๆ ใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง เราก็จะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึง องค์พระใสๆหยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆอย่างเบาๆสบายๆ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับการตรึกนึกถึงดวงใส ก็ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆก็ได้นะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจ โดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ประคองใจไปอย่างเนี้ยจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจใสๆใจเย็นๆ ใครที่ ตรึกนึกถึงดวงใส ก็ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆนะจ๊ะ ใครที่ตรึกนึกถึงองค์พระใสๆ ก็หยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆ อย่างสบายๆ ถ้าหากว่าเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ดวงธรรมก็จะชัดเจนขึ้นมา ชัดเจนเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นแหละ ต่างแต่ว่าเราหลับตาเห็นภายใน จะเห็นทั้งความสว่าง เห็นทั้งดวงใสๆ ที่ชัด มากๆ ชัดกว่าชัด จะชัดใสแจ่มกระจ่างกลางกายทีเดียว พอเราแตะใจไปเบาๆในกลาง ดวงใสๆก็จะขยาย กว้างออกไป ขยายออกไป ขยายไปทั้งดวง ทุกทิศทุกทางเนี่ยขยาย เหมือนเราเข้าไปอยู่ในกลางดวง ใสๆ ดวงนั้นจะขยาย ออกไปรอบตัวทีเดียว ถ้าเราเข้าถึงกายภายในได้ ใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ในกลางกายภายใน พอถูกส่วนกายก็จะขยาย ขยายกว้างออกไป เห็นทั้งชัดทั้งใสทั้งสว่าง ชัดเหมือนลืมตาเห็น ชัดมากๆใสมากๆสว่างมากๆ ไม่ว่าเขาถึงกายไหนก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหมก็จะเป็นอย่างนี้ ชัดๆใสสว่างแล้วก็ขยายออกไป ถ้าเข้าถึงกายธรรม ก็จะเห็นกายธรรมชัดจำใจก็หยุดในกลางกายธรรม กายธรรมก็จะขยายออกไป กว้างออกไป กายธรรมโตใหญ่ ถ้าเข้าถึงกายธรรมในกายธรรมก็จะเห็นเป็นชั้นๆเข้าไป เห็นองค์พระ ผุดซ้อนๆอยู่ในกลางนั้น เป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆ ใส บริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใส บริสุทธิ์ในที่โล่งๆว่างๆเหมือนอวกาศโล่งๆ ไม่มีอะไรกำบัง สว่างด้วย ธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ ของพระธรรมกาย ธรรมรังสีต่างๆสว่างไสว เพราะฉะนั้นให้รู้ทุกคน เอาใจหยุดนิ่งประคับประคองใจกัน โดยการตรึกนึกถึง ดวงใส หรือองค์พระใสๆอย่างสบายๆกันทุกๆคนนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ